สวัสดีครับ <coughs> ผมเคน ฉัฐเมศร์นะฮะ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่า มาดูกันหน่อยนะครับว่า ศัตรู หรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่เรามองเห็นหรือมองไม่เห็นนะครับเขากำลังจะต้อง เจอสถานการณ์อะไรหลังจากนี้นะฮะและตัวเราจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับวันนี้เคนขอนำเสนอเบอร์มงคลเบอร์099 099 7898นะครับเบอร์มังกรนะครับแล้วก็เบอร์098 811 8111นะครับ แล้วก็เบอร์093 966 6666นะครับผมโยโฮ และคนที่อยากได้ทะเบียนประมูลนะครับ888นะครับแล้วก็ปิดเสียทองคำแท้ 99.99% นะครับหยกพม่าสร้อยข้อมือหยกหินมงคลนะครับแล้วคนที่สนใจเรียนอ่านไพ่ทาโร่นะฮะสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยเลข12ฐานนพเคราะห์นะฮะหรือสนใจในการเรียนเรื่องของ การอ่านตัวเลขนะฮะความหมายของตัวเลขศาสตร์มิติแห่งตัวเลขนั่นเองนะฮะใครสนใจก็มาเรียนได้เลยเคนสอนฟรีนะฮะและโปรดูดวง1ใบแดงมีทองกับเคนเท่านั้นเอง99 บาทนะครับโอเค let's go มาดูกันก่อนนะว่าที่ผ่านมาศัตรูของคุณ เขาเคยทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะครับ ขอดูเรื่องราวของคุณและเขาก่อน โอ้ย เก้าดาบ มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า นะครับ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแน่ๆเลยลูกดวง น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณนะครับ คลิปนี้ขอตั้งชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรเลยแล้วกันนะครับเขาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะตามขัดขวางคุณนะครับเล่นหนักมากนะครับหนักมาก นะครับ เล่นคุณหนักจริงๆ ดูต่อนะครับ บางคนนี่โดนหนักมากเกือบตายนะครับ สิ่ง เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับกำลังทำอะไรตอนนี้นะ ต้องดูเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเลยผมมองว่าตอนนี้นะ มันมี เรื่องบางอย่างนะครับที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยกำลังจะหลุดพ้นจาก คุณแล้วนะครับมีโอกาสหลุดพ้นนะแต่ทีเนี้ย มันยังมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับ จริงๆคุณอาจจะไม่ได้มีคนเดียวก็ได้นะครับแต่มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ วิญญาณบางดวงวิญญาณที่คอยปกปักรักษาคุณเหมือนกันนะครับก็คือไม่ยอมให้เจ้ากรรมนายเวร เล่นงานคุณได้แบบเต็มๆนั่นเองนะครับไปกันต่อ อ๋อ เดี๋ยวสรุปกันหน่อยว่าเขาจะปล่อยคุณหรือยังนะฮะตอนนี้เหมือนว่า เจ้ากรรมนายเวรคุณนะครับก็ยังพยายามที่จะเล่นงานคุณอยู่นะครับแต่ผมมองว่ามีคนคอยกันให้คุณนะครับ เนี่ยมีคนอุ้มคุณอยู่นะครับอ๋อจริงมีคนเข้ามาช่วยคุณนะครับ โอ้โหขนลุกอันนี้ขนลุกจริง นะครับ คือปกปักรักษาคุณนะครับ ไปกันต่อนะฮะดูซิว่า ดูต่อว่า เขาเป็นอย่างไรเจ้ากรรมนายเวรคุณตอนนี้นะฮะมาดูว่าเขาเป็นอย่างไร อารมณ์เขาเปลี่ยนนะครับจากโกรธแค้นนะครับ จากโกรธแค้นคุณกลายเป็น เหมือนเห็นอกเห็นใจคุณมากขึ้นเนื่องจากคุณอาจจะ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอุทิศส่วนกุศลให้เขาทุกวันนะ เหมือนตอนนี้เขาสามารถปรับภพภูมิได้บ้างแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เล่นงานคุณหนักมากนะครับบอกเลยบางคนนี่แบบว่าอุบัติเหตุก็มี บางคนอยู่ดีๆก็ป่วยไม่มีสาเหตุนะครับ บางคนก็อยู่ในสภาวะจิตที่อยู่ดีๆจิตก็ตกต่ำลงนะจิตเสื่อมลงไปเฉยๆนะ แล้วก็ ตอนนี้นะครับผมว่าเขาจะหลุดพ้นแล้วนะเขากำลังจะไปจากคุณแล้วนะครับสรุปว่าเขาจะไปหรือยังนะครับ ใกล้แล้วนะครับ อีกไม่นานนี้ โอ้ขอบคุณนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณกับเจ้ากรรมนายเวรดีขึ้นมากนะครับเหมือนเขาก็ได้รับอานิสงส์ อย่างมากอ่ะสำหรับคนที่เจอกรรมหนักนะครับในเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณมาถึงนะฮะเคนแนะนำว่าให้สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะครับ สวดบทมหาจักรพรรดิชินบัญชรนะครับ และนั่งสมาธิวันละ 5-10 นาทีและอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขานะครับ ดูต่อ แล้วเจ้ากรรมนายเวรของเรา จะหลุดพ้นจากเรา ได้ไหมนะครับ จะหลุดพ้นจากเราภายในชาตินี้ได้ไหมนะครับ โอ้โหได้ 100% นะครับจริงๆน่าจะใกล้หมดแล้ว เวรกรรมที่คุณเคยสร้างมา คุณได้ชดใช้มัน อย่างสาสมนะครับ อย่างสาหัสสากรรจ์อย่างและบางคนนี่ใช้เวลาด้วยนะครับ เขาถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าอย่าสร้างกรรมนะครับ น่ากลัวนะครับ ไปกันต่อฮะ โอ้โห เรื่องของกรรมเป็นสิ่งที่ ไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆแต่ผมมองว่าเขาจะไปแล้วนะครับและตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรของคุณปรับภพภูมิไปในจุดที่สูงขึ้นนะครับและคุณก็สามารถที่จะ มีชีวิตอิสระมากขึ้นนะครับสิ่งที่คุณเคยติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินความรัก ชีวิตของคุณชื่อเสียง มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมาแบบเฟื่องฟูมากๆเพราะฉะนั้นให้สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะลูกดวง ดูต่อนะครับ และสถานการณ์ของคุณหลังจากนี้ล่ะนะครับจะเป็นอย่างไรสถานการณ์ของคุณหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรอุ้ย The Lover คุณจะเจอคนรักแล้วนะครับ ผมมองว่า มันมีอยู่สองแบบลูกดวง น่าจะเป็นคนรักของคุณในอดีตชาติคนหนึ่งนะครับ แต่เขาอาจจะมาในรูปแบบที่เรามองไม่เห็นเนาะแล้วก็ตอนนี้ที่คุณไม่สามารถสมหวังในเรื่องของความรักได้ เพราะนี่แหละนะครับแต่ตอนนี้ มันใกล้แล้วนะครับผมมองว่า มันถึงเวลาแล้วแล้วกันนะครับ perfect timing นะครับหลังจากนี้ เขาจะปล่อยคุณแล้วนะครับ เหมือนว่า อานิสงส์ที่คุณทำให้เขามันได้รับแบบเต็มๆเลยไม่ว่าการใส่บาตรการนั่งสมาธิการภาวนานะครับ หลังจากนี้ เขาจะไม่ขวางทางคุณอีกต่อไปแล้วนะครับเขาจะไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมลูกดวงสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ ให้เขาทุกวันนะครับ บางคนเนี่ยทำกรรมกันมาหนักนะครับ อย่างเคนเนี่ยก็ใช้พอสมควรนะครับหนักอยู่นะครับหนักอยู่แต่ เขาก็น่ารักนะครับเขาปล่อยเคนได้โอเคสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโย